คุณเคยเจอปะพวกที่แบบว่า เจ้าอารมณ์ เขาเรียกว่าปัญหา เนาะหรือประเด็นหรืออารมณ์สองขั้วสองขั้วในหนึ่งเดียวเนาะ แต่นี่มันเป็น สองคน ของคนที่หนึ่งคนที่สอง ปัญหามันเกิดจากอะไรวะ มันเกิดจากตัวเรา เกิดจากตัวเขา เนี่ยตัวเราหรือตัวเขาจับแยกเนาะตัดเขาออก ปัญหาที่เกิดจากเรา หนึ่งปัญหาของคนที่ A หนึ่งปัญหาของคนที่ B ไอ้ B มันจะมีปัญหาใช่ไหมครับจะเป็นปัญหาตามตำแหน่ง อย่างนี้จะงงใช่ไหม ดาวโดนด่าพ่อ A พ่อ A ไม่โกรธโดนด่าพ่อ B B โกรธ นึกออกไหม ผมเจอเนื้องานไว้ว่า เวลาที่เราถนัด อีกคนไม่ถนัด A ไม่ถนัด A จะมีปัญหาทันทีเลย เพราะอะไร เพราะเรากำลัง จะบอกว่า <coughs> B ถนัด A ก็ถนัดถนัดแบบอะไรถนัดแบบ A อันนี้ถนัดแบบ B เสร็จปุ๊บพอมันมาเจอกัน มันไม่ข้างใดข้างหนึ่ง มันก็ต้องอะไรครับ ต้องเข้าใจกันสักข้างหนึ่งถ้าไม่เข้าใจกันเลยมันก็คุยกันไม่รู้เรื่องก็วงแตกนะครับ ไอตัว B อธิบายความถนัดให้กับ A A ไม่พอใจ A อธิบายความถนัดให้กับ B B เข้าใจเนี่ยเห็นไหม B เข้าใจ B เข้าใจทั้งตัวของ B เอง และก็เข้าใจ A ด้วย เนี่ย หากเป็นคนทำความเข้าใจในเชิงของความเข้าใจในรูปแบบของความเข้าใจนะ คำว่าความเข้าใจนี้คำถามว่ามันจะเข้าใจได้อย่างไรทั้งตัวเองแล้วก็ผู้อื่นคือมันจะต้องรู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองได้ ไอ้รู้สึกถึงความรู้สึกของตัวเองได้เนี่ยครับอยากรู้ให้คอมเมนต์มาว่ามันทำยังไง เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ครับ B B B นอกจากจะเป็น A แล้ว นะครับ ไม่เพี้ยนไป A จ๋าคือบ้า และนอกจากจะเป็น A แล้วก็สามารถที่จะเป็น B ได้เห็นไหมเนี่ยคือความเข้าใจเขาเห็นยังครับเพราะอะไร เพราะมันหมดความเข้าใจตัวเองไปเรียบร้อยแล้วว่าตัวเองคืออะไรอ่ะ เห็นไหมครับคือความเข้าใจ ตัวเองที่เป็น A เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องไปใช้ A ครับ เห็นไหมมันหมดไปเป็น B แม่งเลย พอเป็น B เสร็จปุ๊บเข้าใจ B เข้าใจตัวเองอยู่แล้วเข้าใจ B มันก็สามารถ smooth ไปได้ แล้วก็สามารถที่จะสามารถสร้างคอนโด ของความรู้สึกได้ A B เห็นไหมครับ A คือให้ B A 1 A 1ให้ A 2นี่ก็คือว่า แลกเปลี่ยน A 3ก็ win win B 1 B win B 2ก็ได้เสียเนี่ยครับจะหลอกกินขนมก็คือตรงเนี้ยได้ถ้าจะหลอกนะ ถ้า A จะหลอก B แต่ส่วนมากได้แค่3ตัวนี้มันก็ไม่ต้องหลอกแล้วเพราะ3มันลุม1มันไม่ได้ลุมหรอกแต่ว่า ตัว1ตัวนี้มันเป็นเรื่องของมนุษย์ต่อมนุษย์ที่ต้องการเอาเปรียบกันเนี่ยครับ กับอีกมนุษย์ประเภทหนึ่งก็คือมนุษย์ที่จัดการความรู้สึกไม่ได้อันนี้ไว้วันหน้าจะเล่าให้ฟังคือตรงนี้เขาเรียกรับผิดชอบความรู้สึกตัวเองไม่ได้ตรงนี้แหละขาโหด แล้วโคตรพาลเนี่ย <laughs> พาลใครพาลเขาเนี่ยไว้วันหน้าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสรุปเรื่องหมดนี้คือเราเข้าใจในตัวเราซะแล้วเนี่ยครับมันจะเข้าใจเขาโดยปริยายอย่างฟลิปได้นะครับไม่ใช่ว่าต้องตลอดเวลาเสมอไป มัน flip ได้มัน flip flip ปุ๊บตึบตึบโอเคไหมครับไม่งงเนาะ ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็น่าจะไปด้วยกันได้ครส รู้สึกถึงความรู้สึกสำหรับคนที่ชอบความรู้สึก เจอกันที่ใต้คอมเมนต์ครับ